จะทำยังไงดีช่วยหน่อยเหอะหมอ รอไปคงไม่ไหว มันมึนมันงงงงปลงไม่เคยไหว พอเจอคนถูกใจ ก็ชอบไป
สวัสดีค่ะ มา T-Skirt นะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงรักษาได้แต่ไม่หายขาดนะคะ แล้วก็มาถ่ายสกู๊ปอีก สี่ เพลงด้วยนะคะ ก็วันนี้มาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะนัดตั้งแต่หกโมงครึ่งแต่ว่ากว่าจะได้ถ่ายก็ประมาณประมาณ สิบโมงได้ก็ไม่ช้านะคะ ก็ชุดนี้ก็ได้ร้องเพลงเท่ากันคือ สาม เพลง มาจะได้ร้องเพลงติดมาเอาได้ทางนี้หรือไง แล้วก็เพลงปวดร้าวที่จะถ่ายสกู๊ปต่อไปนี้นะคะ
ส่วนมิวสิกวิดีโอชื่อเพลงรักษาได้แต่ไม่หายขาดนะคะ เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงแรกเลยนะคะ เพลงนี้ก็พี่จอยเป็นคนร้อง เกี่ยวกับผู้ชายเจ้าชู้เจ้าชู้ เราจะมีวิธีรักษาผู้ชายเจ้าชู้ยังไงนะคะ ให้หายจากโรคเจ้าชู้ อันนี้ก็ต้องดูในมิวสิกวิดีโอนะคะ
ต้องผ่าตัดไหม จะทำกันยังไง ขอดูขอดูอีกหน่อย ใจมันชักสั่นสั่นมันต้องการใคร คอยเป็นกำลังใจมา ให้แค่เฝ้าใครฉันหน่อย เกิดใหม่แล้วกัน อย่างนี้มันคงมากเกินไป เอางั้นเลยเหรอ ไปเกิดใหม่ก็ดี อย่างนี้รักษา ไม่ไหว เอางี้เลยนะนะ
ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะรักษาได้แต่ไม่หายขาดเพลงนี้เป็นเพลงที่จอยร้องคนแรกเอ้ยเป็นเพลงแรกในอัลบั้มเออใช่ไหมก็เพลงนี้จอยชอบนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานแล้วก็เนื้อหานี่สนุกมากเพราะว่า ต้องรักษาแบบคือแบบรักษาเราเองเราไปชอบคนอื่นแล้วแบบเขาไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงชุดนี้จะยากขึ้นนะคะเพราะว่าจะต้องแบบ เอ่อเรียนเรียนเยอะขึ้นแล้วก็ต้องร้องให้มีคุณภาพมากกว่าชุดที่แล้วเพราะว่าชุดที่แล้วยังเป็นชุดแรกใช่ไหมคะชุดที่สองเนี่ยควรจะทำให้ ดีขึ้นกว่าชุดที่ชุดแรกอะค่ะ
รักษามาเท่าไรมันไม่หายเลยสักที รักษามากี่หมอก็ไม่ดีขึ้นสักที รักษามาเท่าไรมันไม่หายเลยสักที รักษามากี่หมอก็ไม่ดีขึ้นสักที ดีดาดีดา